เอาพี่เปียกครับมองภาพตลาดครับ
เดี๋ยวบอกบอกที่มาก่อน ผมเนี่ยเอ่อบอกว่าเอ้ยพี่เปียกเดี๋ยวมาพูดวันที่สามสิบผมก็นั่งดูมาเดือนหนึ่งเลยนะตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะ เฮ้ยผมผมงงมากเลยนะตลาดมันไม่ไปไหนเลยนะ
อืม
ไม่ไป
ในสมองผมนะมีแต่ความมืดดำเนี่ยมันวันนี้เลยโทนดำๆหน่อยนะ
โอ้โห
อืม
ครับ
ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเล่นยังไงนะ
อืมนึกว่าคิดถึงผับบาร์นะครับครับ
เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะ ผมก็อันนี้คือความเคลื่อนไหว ของทั่วโลกนะ อันนี้เป็น bond yield สิบปีของอเมริกาเนี่ย เขาก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอเวลา bond yield มันขึ้น หนึ่งจุดแปด เนี่ยเดี๋ยวเงินมันก็จะวิ่งไปที่ตลาดบอนด์เนี่ยแหละนะครับอันนี้ก็ต้องตามดูนะครับในในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อันนี้เป็น dollar index ก็คือค่าเงินดอลลาร์เนี่ย ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เงินเราก็จะค่อยๆอ่อนแต่ว่ามันก็มีย่อมีพักของมันนะ
อืม
แต่ว่าในเดือนที่ผ่านมาก็คือเหมือนขึ้นไปแล้วพักอะ ทรงส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะขึ้นไปแล้วพัก
ครับ
ไอ้เงินหยวนเนี่ย เงินหยวนนี่ต้องถือว่าแข็งค่านะประมาณหก หกหยวนเนี่ย ให้ดูภาพคร่าวๆนะ ดัชนีความกลัว ที่อเมริกาเนี่ยไม่ไม่กลัวรอบนี้ไม่มีความกลัวเลยในตลาดหุ้นอเมริกา
อืม
เหมือนเงินยังอยู่ที่อเมริกานะ
อืม
ทองคำเนี่ยเมื่อคืนก็ลงมาละคือพอมัน rebound กลับไปมันชนแนวต้านมันก็จะไหลลงเพราะฉะนั้น ทองคำก็จะอยู่ในกรอบแคบตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถึงแม้จะ rebound ก็ rebound ในกรอบแคบ ราคาน้ำมันเป็นขาขึ้น ครับเหตุผลที่เขาสนับสนุนกันก็คือ เอ่อฤดูหนาว ความต้องการ
อืม
ใช้น้ำมันเยอะ พูดราคาน้ำมันก็ขึ้นแต่ว่าปกติเนี่ยราคาถ้าน้ำมันขึ้นขนาดนี้เนี่ยหุ้นปตทปตทผมันต้องมาไกลแล้วถูกไหม รอบนี้ไม่มา ไม่มาผมก็ดูราคาแก๊สราคาแก๊สก็ในเดือนที่ผ่านมาก็ขึ้นแรงแล้วก็พัก
อืม
ขึ้นแรงแล้วก็พักปตทเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ไม่ขึ้น
อืม
แล้วเวลาที่น้ำมันพักเนี่ยตัวมันพักแรงกว่าปกติด้วยปตทนะครับ
ครับ
ปสผเนี่ยเมื่อวันศุกร์ก็ลงหนักเหมือนกันนะครับ น้ำมันก็ลงแค่เหรียญสองเหรียญเองนะครับโอ้โหตัวปตทสผลงขนาดนี้หมายความว่า คนที่เล่นใหญ่ปตทหรือปตทสผอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือต่างประเทศเนี่ย ไม่ไม่ได้ขายขายขายคู่เนี้ย
อืม
ครับที่ในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมานะเลือกขายคู่นี้ทั้งที่น้ำมันเนี่ยคนมองว่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ตลาดหุ้นไทยก็จะมีปัญหา เพราะว่าโครงสร้างใหญ่ของตลาดหุ้นมันไปวิ่งที่ปตทปตทสผเยอะกลุ่มพลังงานเยอะ
ครับ
ผมก็ไปดู อ้าวผมเอาอันผิดมานะแป๊บนะครับผมก็ไปดู ผมขออนุญาตเดินหน้าไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้หยิบมาคือผมก็ไปดูหุ้นพวก Exxon
อ๋อน้ำมัน
หุ้น Exxon ทำ ทำ New High นะ
ครับ
น้ำมันแปลว่า บริษัทน้ำมันถูกเล่นแต่ว่าไปเล่นที่ ที่อเมริกา ผมผมโทษทีผมลืมหยิบกราฟมาให้นะหยิบหยิบกราฟผิดไปแต่ว่าดูให้แล้วว่ามันเป็นขาขึ้นคือทำ
อืม
New High Exxon Mobil
ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยไปอันต่อนะครับ ดูทางด้านคริปโตเคอเรนซีตัว Bitcoin เนี่ย ก็ขึ้นทดสอบใกล้ๆจุดสูงสุดเดิมครับ เงิน อยู่ที่คริปโตเคอเรนซี นะครับ แล้วก็อยู่ที่ตลาดหุ้น อเมริกา ที่น้ำมันก็เงินก็อยู่ที่นั่น Ethereum ขึ้นทดสอบจุดสูงสุด
อืม
หลังจากที่มันลงมาแรงนะครับ แปลว่าตอนนี้เงินมันไหลไปที่คริปโตเคอเรนซีเยอะ ตัวตลาดหุ้น ที่อเมริกาก็ทดสอบจุดสูงสุดเช่นเดียวกัน
ครับ
เงินทั่วโลกอยู่ที่ตลาดหุ้นอเมริกาอยู่ที่ NASDAQ ที่ตลาด NASDAQ นะครับ อยู่ที่เยอรมันเยอรมันก็ฟื้นตัวครับ หุ้น Euro Stoxx ก็ฟื้นตัวเช่นเดียวกัน อเมริกากับยุโรปนะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเป็นหลักรอบนี้
อืม
นิเคอิ ขึ้นไปได้สักพักก็โดนขายครับ
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในกรอบ sideway ไม่ไปไหน นิเคอิคือตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ จีนยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับยังฟื้นมาไม่ได้ครับ ฮ่องกงก็อยู่ข้างล่างอยู่เช่นเดียวกันเอเชียตั้งแต่นิเคอิตั้งแต่ญี่ปุ่นมาถึงจีนนะครับไม่ไม่ ไม่มีแรงซื้อเลยครับ เงินยังไม่ไหลมาที่เอเชียครับ เกาหลีโดนขายครับ
อืม
ไต้หวันก็ออก sideway ด้านข้างเหมือนกันนะครับ อินเดียขึ้นขึ้นมาได้สักพักละตอนนี้เริ่มโดน take profit ละ อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตลาดหุ้นไทยถึงไม่มีแรงซื้อจากฝรั่งเข้ามาเลย
อืม
จาการ์ตาขึ้นไปสักพักก็โดน take profit จาการ์ตานี่ดีกว่าเรานิดนึงคือสามารถทำ new high ได้ในรอบหนึ่งปี ที่เวียดนาม
อ่าเวียดนามขึ้น
ก็มีแรงซื้อเข้ามาครับเพราะฉะนั้นเงินไม่ได้อยู่ที่จีนไม่ได้อยู่ที่ฮ่องกงแต่มาทางเวียดนามกับ จาการ์ตานะครับไทยก็มานิดหน่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมาแต่เข้าใจว่าคงไม่มีแรงขาย
อืม
เซ็ตก็เลยเป็นรูปนี้มาเดือนเดือนกว่าๆไอ้รูปนี้เดือนกว่าๆเนี่ย วันที่มันทำไฮคือวันที่สามเดือนเก้า ไฮสูงสุดนะครับตรง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นับถึงวันนี้ครบสองเดือนแล้ววันที่สามเดือนสิบสองนะครับจะครบสามเดือน ปกติเนี่ยในรูป sideway แบบนี้ ไม่ควรกินระยะเกินสามเดือนนะครับจะต้องเลือกทางแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตามดูแล้วกันเพราะว่ายังไงเดือนพฤศจิกที่เรากำลังเดินเดินทางไปหาเนี่ย ตลาดจะเลือกทาง อันนี้ในช่วงที่เป็นตลาดเลือกทางแบบนี้ในทางกลยุทธ์ในการเล่นหุ้นเนี่ย เขาให้ถือเงินนั่งดูอย่าถือหุ้นนั่งดูเพราะฉะนั้น position ตรงนี้เราต้องลดพอร์ตลงทุกครั้งของการ rebound ของเซ็ตนะครับ ต้องลดพอร์ตลง เซ็ตจะวิ่งเข้าเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ควรถือลุ้นจนถึงปลายทาง
อืม อืมอืม
งบการเงินที่ประกาศออกมา แบงก์ออกมาดีที่เหลือก็กองกองแกงแกงไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาด แบงก์ก็จะมีแบงก์กรุงเทพที่ออกมาดีกว่าเพื่อนครับ
ครับ
แบงก์เทพก็จะค่อยๆเป็น sideway up ไปได้นะครับ แบงก์เทพไม่มีไม่มีเหมือน เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับก็ไปของเขาเรื่อยๆกำไรก็ยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นย่อมาเนี่ยกลุ่มแบงก์ยังน่าสนใจแล้วผมคิดว่า สัญญาณบางอย่างที่เราเจอในแบงก์เมื่อวันศุกร์นะครับแบงก์ทั้งแบงก์กรุงเทพนะครับ ไทยพาณิชย์ แล้วก็ เอส ซี บี เนี่ยนี่เป็นสัญญาณบอกว่าฝรั่งเลือกที่จะเข้า short แบงก์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทางลงเนี่ย
อืม
ทางลงในกรอบ sideway ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยอาจจะต้องตัดทิ้งไป ก็เหลือว่าจะขึ้นเหมือนที่พี่มงคลว่าได้ขึ้นได้หรือเปล่า เป้าหมายอยู่ที่แบงก์สามตัวนี้แหละครับ
อืม
ถ้าอาทิตย์หน้าหรืออีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเรายังเห็นแรงซื้อที่ K-Bank ที่ เอส ซี บี หรือแบงก์เทพมาเรื่อยๆนะครับสามารถทำ New High ได้ New High ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ ก็แปลว่าโอกาสทางขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีครับ
อืมอืม
ผมเอาแบงก์อเมริกามาดูนะครับ Bank of America มาดูก็พบว่ามันทำ New High เพราะฉะนั้นโครงสร้างของแบงก์ทั่วโลกเนี่ยในมุมมองของนักลงทุนทั้งในต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าเขามองบวก
ครับ
เราเองก็น่าจะเป็นเป้าหมายเช่นเดียวกันรอบนี้นะครับ ส่วนพลังงานเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับปตทปตทผเนี่ย รวมทั้งพวกปิโตรเคมีนะมีแรงขายครับ
อืม
อันนี้ผมให้ดู เจ พี Morgan อีกตัวก็ค่อยๆขึ้นได้นะครับ อันนี้คือภาพของ อยากจะให้ดูนิดนึงนะครับว่าตัวเซ็ตที่ตอนฝรั่งเข้าครับ ตอนนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับเข้ามาได้เดือนที่สามแล้ว ไอเดือนที่สามเนี่ยเป็นปัญหาในช่วงในเชิงแท็กติกนะครับ ฝรั่งปกติจะเข้าประมาณไม่เกินสามเดือนนะครับแล้วแล้วเขาจะเลือกทางนะครับ อาจจะซื้อเพิ่มก็ได้หรืออาจจะขายก็ได้ที่ผ่านมาในอดีตตลอด สิบปีห้าหกปีที่ผ่านมาพอขึ้นได้ไม่เกินสามเดือนนะครับจะเลือกทางขายครับ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังขายหรือไม่ขายเนี่ยให้ดูในกลุ่มแบงก์เป็นหลักสามตัวนั้นเป็นหลักเลยครับถ้า ถ้ามีแรงขายออกมาหนักๆแปลว่าฝรั่งถอยบ้านเราแล้วเพราะฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญของเดือนหน้า จะชี้บอกว่าตลาดจะเลือกขึ้นหรือลงให้ดูที่แบงก์สามตัวครับ
ครับ
ตอนนี้ในอันนี้ผมเอาของ เค ที Semico มาขอยืมใช้นะครับก็ ตอนนี้ตัวตลาดหุ้นโดยรวมครับในฝั่งเอเชียทั้งหมดออกทางขายนะครับ ในแง่ week to date week เอ่อ week week to date เนี่ยก็ออกทางขายครับ จังหวะซื้อของฝรั่งอยู่ที่ค่าเงินบาทในสองรอบที่ผ่านมาเขาเข้าซื้อสองครั้งนะครับในรอบสองสามสองเดือนที่ผ่านมา
อืม
เข้าตอนค่าเงินบาทอยู่ประมาณสักสามสามบาทห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งก็เข้าใกล้ๆสี่สามสิบสี่ครับ เพราะฉะนั้นตามค่าเงินบาทไว้แล้วกันถ้าจะถ้าฝรั่งจะเข้ามาอีกทีนี้เนี่ยเงินอาจจะต้องอ่อนไปแถวประมาณสามสี่แล้วก็ฝรั่งก็เข้ามาอีกสักที แต่ถ้าเงินทรงเป็นแข็งลงมาถึงสามสองผมก็คิดว่า โอกาสทางลงก็มีนะครับ
อืม
ทางลงลงยังไงนะครับทางลงอันนี้ผมเอาทางลงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าให้ดูเพราะว่าจะได้เป็นประสบการณ์ว่าถ้ามันมีแรงขายนี่ตอนที่เขาเข้าซื้อตอนประมาณปีหนึ่งเก้านะครับ เอามาเป็นไกด์ดูแล้วก็เขาเข้าตอนประมาณสักเดือนสิ้นเดือนเมษนะครับมาออกตอนประมาณหนึ่งออกัสนะครับ ประมาณสามเดือนคร่าวๆนะครับ
อืม
ทางลงเป็นนี้ครับมันจะลงแรงครับ ขึ้นมาจากไหน ลงไปที่นั่นครับ
อืม
รอบนี้ก็ ถ้าฝรั่งจะเลือกเวนี้หรือเลือกทางนี้เราจะเห็นแรงขายที่แบงก์ และมันจะลงประมาณสักร้อยถึงร้อยห้าสิบจุด
โอ้
อืม
อืม
แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแค่มองไว้เฉยๆนะครับแต่ส่วนตัวยังคิดเหมือนพี่มงคลว่าเขาน่าจะเลือก เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้คิดบวกเกินไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องตามดู action จริงๆ
อืม
ดัชนีระวางเรือค่าระวางเรือขึ้นไป high โดน take profit อันนี้มันจะเป็นฟังก์ชัน commodity ทั้งหมดนะครับ หุ้น อาร์ ซี แอล เนี่ย จะเห็นว่าไม่สามารถทำ new high ได้แล้วก็ทำ new low ด้วยก็ก็ฟื้นยากครับ กลุ่มนี้ฟื้นยาก ถ่านหินบ้านปูเนี่ยโดนกระแทกลงมาเช่นเดียวกันนะครับจริงๆถ่านหินมันมีข่าวลือว่าจีนจะ cap เหลือประมาณสักร้อยเหรียญแต่ว่าจริงๆประกาศออกมาแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่าเมื่อวานถ้าผมฟังข่าวไม่ถูกจะ cap จะ cap อยู่ประมาณร้อยแปดสิบนะครับ
ใช่ครับ
ก็แปลว่าถ่านหินไม่น่าลงแล้ว นะครับ กำไรของบ้านปูในไตรมาสที่สามน่าจะยังดีอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเสี่ยงเล่นได้จังหวะ rebound คือซื้อ สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยครับไปขายแถว สิบสองจุดห้า น่าจะเล่นเก็งกำไรได้
อืม
ส่วนค่าการกลั่นนี่นี่ยังไม่ใช่หุ้นแนะนำนะครับให้ดูเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนค่าการกลั่นซึ่งเป็นคีย์สำคัญในครั้งที่แล้วที่ผมมาพูดไว้ว่าค่าการกลั่นมันขึ้นเยอะมากเพราะหุ้น ที่เป็นค่าการกลั่นเกี่ยวกับโรงกลั่นนะครับจะขึ้นเยอะรอบนี้ก็โดน take profit เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวที่แข็งแรงที่สุดเป็น เอส พี อาร์ ซี นะครับ กระแทกยังไงก็ไม่หลุดเส้นยี่สิบวันอันนี้ถือว่าแข็งแรงมากเพราะนั้นนี่ก็เล่นได้สำหรับการเก็งกำไรครับ
อืม
ไอ อาร์ พี ซี หลุดลึกหน่อยแต่ว่าก็ไปรอซื้อแถวๆสี่บาทยี่สิบได้ก็คือไม่ยังไม่หลุดขาขึ้นนะครับ บางจากก็ยังไม่หลุดขาขึ้นอาทิตย์หน้าเก็งกำไรในกลุ่มโรงกลั่นน่าจะทำได้
อืมอืม
ในส่วนเทคนิคเนี่ยแนวรับสำคัญอยู่ตรง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยครับไม่ควรหลุดสวิงเขาเรียกว่าแกว่งได้ก็ไม่ควรหลุด หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ถ้าอยู่ในกรอบนี้ก็ยังตีความขึ้นได้อยู่นะครับ
อืม
แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย ไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าออกทางลงนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งพันหกร้อย จะเป็นเงื่อนไขสำคัญในการตัดสินใจว่า จะทำอะไรกับพอร์ตของเราแต่เมื่อตลาดหรือ SET Index เนี่ยแกว่งตัวด้านข้างเราเห็นแล้วว่าเป็นด้านข้างหน้าที่ของคนที่เล่นหุ้นต้องลดพอร์ตลงมาเหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ คือเงินสดห้าสิบหุ้นห้าสิบแล้วหุ้นที่เหลืออยู่เนี่ยต้องเป็นหุ้นขาขึ้นหรือมีปันผลดีเท่านั้นพอร์ตถึงจะปลอดภัยครับ
อืม
ถึงตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรทันหรือเปล่านะแต่ก็ภาวนาให้หนึ่งหกสองศูนย์มันรับอยู่ในรอบนี้ถ้ารับอยู่แล้วเริ่ม rebound ขึ้นก็หมายความว่าโอกาส ทางขึ้นเปิดมากกว่าทางลงครับแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย แปลว่าทางลงเปิดมากกว่าทางขึ้น เงื่อนไขสำคัญอยู่ที่หุ้นแบงก์สามตัวนั้น
อืม
อืม
บริษัท ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะครับให้เป้าหมายปีหน้าหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับ
อ้าวก็ยังดีนี่ <laughs> ครับ
เขาไม่ได้เปลี่ยน target ผมก็ยังยึดของของบริษัทอยู่เพราะฉะนั้นลงมาผมก็ผมก็ก็ยังสู้อยู่เพราะว่ายังเชื่อว่า ปีหน้าน่าจะขึ้นนะครับส่วนขึ้นไกลขึ้นไม่ไกลเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันมีปัญหาหลายอย่างที่ผมมองไม่ออกหลายอย่างนะครับซึ่งซึ่งทำให้ผมเริ่ม จะต้องลดพอร์ตลงมาหรือว่าขายแล้วถือเงินสดก็คือ ทำไมให้กินเหล้าแค่สี่จังหวัดครับพี่พี่ศักดิ์
<laughs> ไปที่อื่นไม่ได้แล้ว
เออ
อ่ะพี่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 อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าทำไมให้ผมกินเหล้าแค่กทมกระบี่พังงาภูเก็ต
โอ้
แปลว่ายังกลัวกันอยู่ถูกไหมครับ
อืม
เอออ๋อเออ
ค่ะ
แปลว่ายังกลัวอยู่นะครับแล้วก็
เป็นลองนึก
new case เนี่ย new case อันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์ ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับเป็นของต่างประเทศ new case มีปัญหานะครับเนี่ย ของเราเนี่ยของไทยแลนด์นี่มัน แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน แต่ว่า เอ่อฟิลิปปินส์เหลือ สี่พัน อินโดนีเซียเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเลยหกร้อยกว่านะครับ
อืม
อันนี้ต้องตามว่าหลังจากเปิดประเทศวันที่หนึ่งแล้วก็เปิดร้านเหล้าวันที่หนึ่งธันวา ตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับมันเดายากครับอันนี้เดายากอันนี้เป็นปัญหาที่
อืม
ที่ยังมองแล้วยังงงอยู่แล้วก็เมื่อก่อนโควิดนะครับที่ช่วงโควิดผมก็ได้รับข่าวเศรษฐกิจว่าเป็น K-shape เนี่ย ผมก็สงสัยว่ามันจะชัดเจนขึ้นในปีหกห้าใช่หรือเปล่า อเมริกาจะเป็นขาขึ้นเป็น K บนแล้วเราจะเป็น K ล่างหรือเปล่า แล้วไอ้ชิปที่ขาดแคลนเรื่อยๆเนี่ยปีหน้ายังขาดแคลนทั้งปีใช่หรือเปล่าอันนี้ผมเป็นเป็นอะไรที่ผมต้องตามอยู่นะครับ เงินเฟ้อกับรายได้ที่ขึ้นไม่ทันกันเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนอันนี้ต้องตามเหมือนกันแต่เงินเฟ้อนี่มาแน่นอนนะครับรายได้มันขึ้นไม่ทันหรอกครับ เพราะมันเศรษฐกิจมันเพิ่งฟื้นตัว
อืม
โควิดจะกลายพันธุ์หรือเปล่ามันมันยังไม่จบใช่ไหมอันนี้เป็น อะไรที่ต้องตามทั้งสิ้นนะครับจริงๆเราจึงตอบคำถามบางอย่างไม่ได้ตอนนี้ครับว่า สุดท้ายเนี่ยตลาดจะขึ้นแรงได้ไหมหรือยังไงนะครับ
อืม
จีน ที่บอกว่าความรุ่งเรืองร่วมกันเนี่ย มันทำได้แล้วมันมีอยู่จริงใช่ไหมอันนี้ผมก็ question mark อยู่นะ ขณะที่อเมริกาเนี่ยเปลี่ยนเขาเรียก rebranding อะครับ rebranding สินค้าหมดเลยนะครับ แต่จีนเนี่ยไปจับเอาไอ้พวก tech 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 company เขาอะกดลงมาเนี่ย
อืม
เออนี่ผมเป็นห่วงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวอันนี้พูดนี้ผมต้องตามเพราะว่าเราเราไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็แค่เป็นคนอ่านข่าวแล้วก็ตามไปเรื่อยๆแล้ววิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่จีนเนี่ยอันนี้ต้องตามเช่นเดียวกันนะครับว่าขยายวงไหมมันเป็นปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหน เพราะต้นตอของ วิกฤตเศรษฐกิจส่วนใหญ่มาจากตรงนี้แหละครับ อสังหาริมทรัพย์ แล้วจีนก็นับห้ามนักท่องเที่ยวออกนอกประเทศด้วยทีนี้พวกเราจะอยู่กันไงนะครับ
อืม
ไทยแลนด์จะทำยังไงอ่ะมาเปิดประเทศแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวจีนมา เงินหยวนก็แข็งค่าของถูกกับของดีเนี่ย ผมเห็นคนจอง ไอโฟน สิบสาม แล้วผมก็มันแพงมากนะครับแต่ว่าคิวแน่นมากนี่ผมก็เริ่มงงว่าเอ๊ะคนรุ่นใหม่เขาคิดอะไรอยู่นะครับ
อืม
ส่วนลดเงิน คิว อี เดี๋ยวเดี๋ยวคงรู้ไม่นานนี้ครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเก็บภาษีเพิ่ม ไอ้ไต้หวันนี่ก็ต้องตามนะครับเนี่ย พาพาระหว่างจีนไต้หวันอเมริกาเนี่ยต้องตามเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีใครยอมใครทั้งทั้งสามประเทศนี้
อืม
มาถึงการเมืองประเทศไทยนะครับเลือกตั้งปีหน้าผมคิดว่าเกิดแต่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลอันนี้น่าสนใจมากๆ
อืม
ระบบราชการที่ขับเคลื่อนประเทศอยู่เนี่ย จะถูกยกเครื่องได้หรือเปล่า สมมุติได้รัฐรัฐบาลใหม่มาจะยกเครื่องระบบราชการได้หรือเปล่า ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามา มันจะมันจะได้แล้วมันจะคุ้มเสียหรือเปล่านี่เป็นตัวสิ่งที่ผมยังเดาไม่ออกทั้งสิ้นนะครับ
อืมฮึ
แต่ที่อยากเห็น ก็คือว่าผมอยากเห็นการฉีดวัคซีนแบบ walk in ในประเทศไทย ผมจะสบายใจขึ้นกว่านี้สำหรับปัญหาโควิด
อืม
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในเดือนพฤศจิกายนมันคือปลายฝนต้นหนาวผมไม่รู้ว่าต้นหนาวหรือปลายหรือปลายฝนจะตกนะครับ น้ำท่วมก็มีอยู่เยอะนะครับเปิดประเทศก็ต้องลุ้นโควิดเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในเดือนพฤศจิกายนผมเลือก
อืม
ถือเงินนั่งดูแล้วหาจังหวะ ให้เขาเลือกทางให้ผมดูก่อน แล้วผมค่อยเล่นส่วนหุ้นที่มีอยู่ในพอร์ตเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าจะเลือกหุ้นตัวไหนมาอยู่ในพอร์ต
ค่ะ
ที่ผมไม่เข้าใจมันมีอีกเรื่องเมื่อกี้ลืมบอกพี่แสบไปว่าพี่แสบ
ครับเรื่องอะไรครับพี่
ทำไมแมนยูแพ้ห้าศูนย์นะ
โอ้ทุกคนเข้าใจกันหมดนะ
เหรอ
ว่าผู้จัดการทีม แหมพี่แมนยูเขายิ่ง save save ช่วงนี้อยู่แล้วเด็กลิเวอร์พูลก็เพิ่งภาวนาตัวตัวเองว่าจะไม่ล้อแมนยู เออ
ล้อล้อทุกแมตช์ล้อทุกแมตช์
แหมสบายเกือกไปอ้าวครับพี่
ครับผมครับผม ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็เลยเลือกธีมนะครับ ปันผลครับอย่างน้อย
อืม
โอ
ถ้าเราผิดก็จะมีอะไรค่ามาม่งมาม่าอะไรกินกันนะครับ
้
หุ้นที่แต่ว่าเป็นปันผลของปีหน้าแล้วนะครับถ้ามันตกมา ผมให้ราคาที่เป็นราคาปิดเมื่อวันพฤหัสนะครับ ทิสโก้เนี่ยเก้าสิบสอง ที วี โอ สามสิบเอ็ดสลึงราชบุรีสี่สิบห้า ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ เจ็ดจุดเจ็ด ปูนใหญ่สามเก้าห้า แอดวานซ์หนึ่งแปดแปดแต่ว่า เลือกตัวเดียวคือเลือกเลือกเลือกปูนใหญ่ครับ
เอา
เพราะอะไรคะ
ที่เลือกปูนใหญ่เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นตาม list นะครับตาม list เราก็ดูเอ้เอาตัวไหนดีเงินเราก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็เอาตัวนี้แหละนะครับ
อืม
เป้าหมายของ ซี จี เอส ซี ไอ บี ฝั่งปัจจัยพื้นฐานให้ไว้ สี่เจ็ดห้า ก็แปลว่ามีมีช่องว่างในการวิ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้มันสามเก้าห้าอยู่ แล้วก็มีปันผลในอัตราที่น่าสนใจประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
อืม
ราคาแนวรับก็ตรงนี้แหละครับสามเก้าห้านี่นะครับราคาปิดเมื่อวันศุกร์นี่แหละนะครับ
กลับ
ส่วนทิสโก้ถ้าอยากได้ก็จริงๆเนี่ยปลอดภัยสุดมันอยู่แปดแปด แปดเก้าถ้าเห็นก็ก็ได้นะครับแต่จริงๆเก้าสองถ้าใครยังไม่มีก็ไม้แรกก็น่าจะได้นะครับ
อืม
ถ้าชอบกองทุน Infrastructure ก็ลองดู ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ปลอดภัยที่สุดอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าไม่มีเนี่ย เจ็ดบาทเจ็ดสิบ ก็เอาได้ครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นปันผลผมเลือกให้สามตัวนะครับปูนใหญ่ ทิสโก้แล้วก็ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ถ้า โชคดี คือคนที่เล่นปันผลถ้าถ้าหุ้นลงเขาจะรู้สึกโชคดีครับ แต่คนเล่นเก็งกำไรถ้าหุ้นลงจะรู้สึกว่าโชคไม่ดี
อืม
เฉพาะคนที่เล่นปันผลถ้าโชคดีเดือนพฤศจิกายนเกิดกระแทกแรงๆสามตัวนี้ดูจังหวะรับซื้อได้เลยครับ
อืม
อืม ครับ
อีกประเภทหนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะปลอดภัยอันนี้คล้ายๆคล้ายๆพี่พี่มงคลนะครับคือเล่นหุ้นที่มัน อยู่ข้างล่างอะครับ เอ่อผมแยกหุ้นเป็นชุดชุด A ชุด B ชุด C ผมเลือกหุ้นชุด B ไว้นะครับนี่คือรายชื่อทั้งหมดอันนี้ส่งให้ ทาง ลูกค้าทันหุ้นด้วยนะครับนี่นี่คือทั้งหมด
ครับ
อันนี้เราเล่นทั้งหมดไม่ได้ ก็เลือกตัวนี้ครับ จี พี เอส ซี ครับแต่อยากได้ที่เจ็ดสิบหกไม่รู้จะให้เปล่านะครับ
อืมต่อหน่อยใช่ไหมครับครับ
ต่อหน่อยครับตอนนี้มันตลาดมันยังไม่ไปไหน ผู้ซื้อสามารถต่อราคาได้นะครับไม่ต้องไล่ราคา ตลาดไม่ใช่ขาขึ้นครับ อย่างน้อยเป็นตลาดไซด์เวย์แน่นอนส่วนจะขาลงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนั่งดูเดือนนี้ก็รู้แล้วครับ อีกชุดหนึ่ง เอาชุด C เล็กลงมาหน่อยนะครับ หุ้นที่น่าสนใจจะอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดนะครับ
อืม
เอ่อเราเลือก ซี เอช จี นะครับ กลุ่มโรงพยาบาลซึ่งลงมาลึกเช่นเดียวกันนะครับ ซี เอช จี สามจุดเจ็ดสี่ เป้าหมายทางปัจจัยพื้นฐานให้ไว้ สี่จุดหกเจ็ด นะครับ ถ้าไม่ชอบ ซี เอช จี ก็เอา บี ซี เอช นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวคิดว่า ซี เอช จี น่าสนใจกว่าในเชิงเทคนิคนะครับมีแรงซื้อเข้ามาแล้วก็ไม่ไม่หลุดเส้นห้าสิบวันไปเยอะ
อืม
ส่วนเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรหาหุ้นได้เล่นได้น้อยนะครับเลือกทางโรงกลั่นนะครับเลือก เอส บี อาร์ ซี แนวรับอยู่ สิบบาทห้าสิบ กับ เก้าบาทหกสิบ ครับดูจังหวะเอานะครับ เสร็จแล้วก็
ครับ
rebound สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขายไปนะครับยังไม่น่าจะไปไกลได้นะครับ ส่วนจะทำ high ได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับงบการเงินที่จะประกาศนะครับ
อืม
เลือกกลุ่มที่เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่หลุดเส้นยี่สิบวันเลือกกราฟแนวรับให้ที่สี่สิบสามกับสี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
สำหรับเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนไทยพาณิชย์เนี่ยผมคิดว่าผม สู้หนึ่งร้อยยี่สิบสองนี่ไม่เคยพลาดมาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะนั้นนั่งสู้ต่อไปตรงหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับบิดไว้นะครับบิดไว้ทุกวันนะครับ
อืม
พอได้มาแล้วอย่าตกใจนะครับ
<laughs> กลัวมันหล่นลงไป
แปลว่าได้ลาบแล้วครับได้ลาบมากินแล้วนะครับ
<laughs> ไม่น่าหลุดนะร้อยยี่สิบสองครับจากดูตรงนี้
คิดว่าไม่น่าหลุดดูจากทรงนี้ก็เล่นมาหลายรอบนะครับแต่ว่าขายไม่ไกลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ต้องขายนะ
กลับ
อันนี้คือเพจ เฟซบุ๊ก สำหรับติดตามงานของผมนะครับ ชื่อแมงเม่าสำราญนะครับ
อืม
YouTube Channel มีด้วยนะครับ
กราบ โอ้พี่เปียกผอมลงเยอะเลยนะ
พี่ไม่ค่อยมีอะไรกินช่วงนี้โดยเฉพาะเดือนนี้นะ สนใจเปิดบัญชีกับทีมงานแมงเม่าสำราญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ หรือโทรศัพท์ไปก็ได้ วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับ เราจะมีงานสัมมนาของ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ
กราบ
ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ใช้คุณกิติชาญนะครับ คุณภควัฒน์แล้วก็ส่วนผมจะเป็นผู้ดำเนินรายการ ผมจะถามให้นะครับ ว่าสองคนนี้คิดเหมือนผมหรือเปล่าตอนนี้ หรือคิดออกหรือยังไอ้ที่ผมกำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อครับโอ้หลายข้อเลยนะฮะ
หลายข้อครับ โดย
กราบ
ค่ะ
เฉพาะเรื่องเหล้าเนี่ย เรื่องไอ้เรื่องแมนยูคิดไม่ออก